แต่งตัวเป็นเจ้าสาวอ่ะ
อ้าว เขาว่าหมู่บ้านใส่แต่งงานเลยงานเดียวคุ้มเลย
ท่านในนอนซ้ำเนี่ย
ก็แม่นเบิ่งหน้าขึ้นหลอกกว่าเก่าบ่ทรงผมใหม่บ่
กินเบียร์จนแจ้ง
เออ
แล้วก็เฮเลยแล้วก็มาอยู่นี่
กระยาดอกครบ
ลูกวะนี่
ถ้าคลิปต้องไป
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาคลิปก็ไปไปไปแคปเอา หรือว่าถ่ายรูปถ่ายรูปนิดหน่อย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สามโอเค
รอเลย
ที่เปิดท้าย
มาต่อ ยังไม่ได้นอนเลยบ่ เห็นเห็นคำซีบอกสิตูดเต็มที่ ใครของคำซีได้เปิดก่อนหมู่นะสินาบ่ นี่คืองาม สบายดีเก้านี่เด้ว่าจังได ไอเมอร์เซา แล้วบอกหักเนาะ
จะไปไป แบบ เอาล่ำเลยเหรอ แบบแบบไหนเดี๋ยว ล่ำเลย
เอาบ่ได้แม่ทีมเดียวกันบอลหน่อย
ล่ำเลยเหรอ
บ่แม่นทีมเดียว หาเสียงเพลงมาก่อนนะ กดแล้ว
สบายดี
สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื่อนี้ก็เอามากันสี่คนแต่ว่า
คือเก่า
เอามาบ่ได้คือเก่าปกติสามเดี๋ยววันนี้มารูปหล่อมาผู้หนึ่งเนาะมื่อนี้เขาก็มาแสดงความยินดีขึ้นบ้านใหม่ของ บิ๊กใหญ่เนาะหรือว่าสื่อสื่อเท่าเนี่ยก็ โมเมน นี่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 เขาซีซีหราชอินทิสานเนาะทุกคนเนี่ย
จริงแล้วบอก
คือจริงแล้วบ่ แล้วก็ สาวดอนเนาะก็ยินดีกับเพิ่นที่ได้แบบว่าเนาะคนเฮาก็มีความฝันกันเลยเนาะ ป้าต้องแข่งกันสวยเนาะคนเฮาก็มีความฝันกันแหละเพิ่นกับประสบความสำเร็จเนาะได้โลดได้เฮือนดีใจน้ำเพิ่นได้ แบบว่าของเฮาหาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะภูมิใจได้ว่าตำสื่อเห็นแล้วกับเนาะ คนเฮาคนหนึ่งก่อนสี่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมันก็ต้องแบบนี้แหละทุกคนแล้วก็มางานเพิ่นแล้วก็ซองซองบัตเซิร์นเนี่ยบ่บอกว่าทอใดให้เพิ่นไปรุ่นเองเนาะ
คนสอง
สิคุยสิคุยกันหยังนี่
ขัดตา
เอาคาตาบอกบอสเพิ่นเพิ่นใส่คนตาเดี๋ยวมันหนักแล้วมันหนัก
ตา
เอาเอามาแล้ว
สองมันเชิญอยู่ใช่ไหม
เอา
ขัดใหญ่เนี่ย
ของเจ้าเอามาเดี๋ยวจะเอาขึ้นมานะฮะแล้วเบิ่งก่อน มาหน่อยก็ลืมซองบัตรเซินทุกคนเนาะกลับมาเบิ่งน้ำกันว่าแขกบ้านในมีหลายหรือมีหน่อย เพราะว่า
หน่อยนี่
เป็นอย่าง
เชื่อเป็นไรนะ
ว่าจังใด แล้วก็ไปรุ่นน้ำกันนะทุกคนว่ามีผู้บ่าวหล่อหลายบ่เจ๊ขาวสิได้หยังสิได้ผู้บ่าวสิได้ที่สำคัญมื้อนี้เขาต้องตูดอย่างเดียวบ่ บ่ บ่เห็นสบของ
สายตูด
สายตูดของข่อยนี่ จะเอามาเลยสบ
บ่ เอามาแล้ว
ป้าตัวเบาหน่อยใช่ โอ้ย จังแม่นซาดนะเบาหน่อยเนาะ
เงินสะเนาะ
เออ มานับกันสี่คนกันพักลงลงลืมลืมนะทุกคนไป ไปนำกัน นี่ใส่เบิ้งด้านหลังนี่กะแขกคนก็เริ่มมารถมากับมันหลายเนาะ แถวนี่หันส่วนหลายบ้านยูทูบเบอร์เห็นบ่อันนี้เฮือนไผคือคักๆบ่ได้
ท่านยิ้มจำกัน
ผู้บ่เฮือนไผเขาจะพูดคักๆยิ้มไปเป้ยพักกันไปนำกันเนาะทุกคนแขกคนเพิ่นก็มาแล้ว
บ่มีเสือตัวเองนะ
คือว่าในนั้น
คือ
เกิดภัย
จับของไอ้ซุกมา
เอาบ่มีของตัวเองเลย
บ่มีของตัวเอง
เฉพาะจากแฟนกับบ่มีเป็นของตัวเอง
แม่
รถแต่พูดแหละเป็นของใคร
รถของไอ้ซุก
บ่บ่ รถของไอ้ซุกเพราะว่าซุกเพิ่นไปนั่นนะ
แม่นคนนี้ก็เลยแบบเออ
อ่า อ่าเพิ่นสองคนมาถ่ายรูปพาต้องไปก่อน
ถือมาเลย
คนกันนะ
เขาเอาซ่องไว้ใช่นี่
ฮะ
เขาเอาซ่องไว้ใช่
จักเด็กเพิ่นเข้าในเพิ่นแหละค่ะคำสีมาหรือว่าเขาเข้าก่อนบ่ เขาเข้าก่อนก็ได้ แขกคนกัน หรือว่าถ่าเพิ่นบ่ บรรยากาศด้านในมาเข้าห่มน้อยหนึ่ง มีแต่คุณละหล่องามๆเนาะสมใจขาวอยากมาแต่เช้าเดี๋ยวใส่เบิ่งทุกคน หน้างาน ฮะ
เข้ามาข้างในแหละ
แม่นสวะเมื่อน่ะบ่งามบ่
ไปส่งให้เพิ่น
โอ้ยว่านี่เสียใจอยู่เนาะ เมื่อน่ะเมื่อน่ะบ่งามเท่ามื้อนี้ไป
ไปเข้าไป สวัสดี ถ่ายบรรยากาศ
ตึบตึบตึบ เข้ามางานเลยเด้อทุกคนเพิ่นกระผูกขอบแขนเอาซองไว้
ส่องไว้ใช่
ฮะ หรือว่าเขา เพิ่นกลับมาแล้ว ถ้าเป็นตะแพงแท้ เวทีกับเตรียมพร้อมเนาะ อาหารกับพร้อมเวทีกับพร้อมซ้ำสิตูดเลยนะฮะมื้อนี้ อ่ะไปเข้าในบ่ไปฮันได้ดอนอยู่ไหน เข้าไปหาเพิ่นอยู่ในปะ เออ เข้าใน สบายดี
มีได้แต่งตัวปัจเจ้าสาวอ่ะ
อ้าว ฮักเขาว่าหมู่บ้านใส่แต่งงานเลยงานเดียวคุ้มเลย
ท่านในนอนซ้ำนี่
ก็แม่นเบิ่งหน้าขึ้นหลอกกว่าเก่าบ่ทรงผมใหม่บ่
กินน่ะนั่นกินเบียร์จนแจ้ง
เออ
แล้วก็เฮเลยแล้วก็มาอยู่นี่
เออกระยาดอกความ ภูมิใจเฮายินดีด้วยยินดีด้วย ให้เพื่อถ่ายรูปกันทุกคน อัพ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ บรรยากาศเทือนเพิ่นเด้อทุกคน จะไปพับไปเบิ่งด้านหลังก่อน มันด้านหลังก่อนเนาะ ตูดก่อนหมู่นะตูดก่อนหมู่ <laughs> โดยโดยโดยจักหน่อยจักหน่อยมา <laughs> ดอนคืองามแท้มันนี่ คืองามแท้ โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย อ่ะ ฟังไหม
ไปหุบร่วมปะ
ไอ้เขาจะมาถ่ายเลย
เจ็บ
อ่ะคลิปถ้าคลิปต้อง
ถ่ายแล้วนี่ดิ
เออเดี๋ยวขอท้ายให้ก็ได้
พูดไปแล้วแคปเอาเอาคลิปก็ไปไปไปแคปเอา อ่ะ หรือว่าถ่ายรูปถ่ายรูปนิดหน่อย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สามโอเค
โอเครอเลยนอนสวยแน่นอนมาต่อ
อาที่ปล่อยถ่าย
เร็วเลย
ยังไม่ได้นอนเลยป่ะ เห็นก็เห็นคำสีบอกสิตู้เต็มที่ ใคร
เออหนึ่ง
ของคำสีนี่เปิดก่อนหมู่นะสินาป่ะ
สองสาม ยับเขาอีกมันมันจะเป็นจะไดเออมาอีกหน่อยหนึ่งนะ เออหนึ่ง สองสามหนึ่งสองสาม
โดยโดย
วันด้าสบายดี
จะถ่ายวิดีโอเหรอ
ป้าสิสิผูกแขนมาคนสวยสบายดีคืองาม
สวัสดีครับ
สบายดีก่อนวันด้า สบายดีตึ๊บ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  มามาไป ไปกับไป โอ้ไป โอ้มันโอ้โอ้โอ้อืม ตอนนี้จะบ่าวเจ้าสาวฮะจักหน่อยจักหน่อยแม่ไปเรียกก่อนแม่ไปเรียกก่อนอืม เพิ่นก็ผูกแขนแล้ว เอาหน่อย เพิ่นลืมใบใบพัดใบแสนนะ เพิ่นลืมใบแสนนะบยิบอะ <laughs> เออเออ
แม่แม่ได้แล้วแม่
เขาออกนอกปะ ออกไปนอกฮะสิอยู่กับแม่ปะอยู่กับแม่หรือจังใด อ่ะสิข่าวพ่อควรเลยบันนี้ฮะรู้สึกยัง อ๋อนึกว่าข่าวพ่อควรเลย
ถ่ายท่านเลยท่านนี่บอก
กินกับเพียดแล้วทุกคนตู้เต็มที่มาเนี่ยอันนี้เขาขนมก้อน ตู้เต็มที่ทุกคนของหวานเปิดมานี่ของหวานก่อน ลาบหมูเนาะ ลาบหมู ก้อยหมู อยู่สวรรค์เขาเรียกลาบหมู เลยอันนี้ทอดหมู ต้มยำต้มยำยังเนี่ย
อันนี้ต้มแซ่บกระดูกหาง
ต้มแซ่บอ๋อกระดูกห่า อันนี้คือยำนะเขาเรียกยำบะ
ด้วยเนี่ย
ยำหรือยำนั่นแหละทุกคน อันนี้ข้าวปุ้นอันแรกปิ๊ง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 เพิ่นเนี่ยบ่แม่นข้าวปุ้นเพิ่นมีเนาะ
มีกะทิ
มีกะทิจังหน่อยเจ๊ขาวสิมาตักเบิ่ง สิสวยกว่าเอาคือยิ้มแบบน่ะ บ่อายกล้องบ่หรือว่าจังใด โอ้ยงามอยู่งามอยู่บ่ต้องอายานบ่ต้องอาย ตอนนี้แขกคนก็ยังบ่หลายปานใดแล้วเบาหน่อยเอาหยัง สาวหยังมีมีนะมาแว่มาเลือกเบิ่งไหม เขากินหลายอยู่ใด สิกินหยัง นะเบาหน่อยเพิ่นก็สิเลือกของกินมีลาบนี่อันนี้ก็ไปตะกินเลย เอานี่บ่ เอาอย่าง
กินเลยเอานี่ก็ได้
มา เอาที่พี่เอามาสิตักให้ก็ได้
เอาตักมา
เอาอย่างแน่ อันนี้ก็เอานะ
เอานี่ อันนี้บานบานบานวาวดอก
ของหวาน ยันตุ้ยใช่ป่ะ
อันนี้แหละ
พอป่ะ
พอแล้ว หลายโผด
ฮะ ยำเอาป่ะ
เอา
ตักไปก่อนเพื่อคำสีนำเพื่อคำสีลง
ทอดบ่นี่
ฮะ
ทอดบ่
ทอดเขาเอิ้นหมูแดดเดียวจ้ะหมูแดดเดียว
พอแล้ว เอาสิกินบ่เบิด
เอายำนำเนาะ
ตัวนี้ผัก ไม่ใช่ เขือบักถั่ว
ยำเป็นอะไรกินแต่กิน
อ๋อ
เอาละไป
บ่บ่
พักตั้งหน่อยจะมาเอากันแล้ว เรามาสี่คน นะสิเจ้านะฮะ ฮะ เอาเอาบ่วงเอาบ่วงกับเนี่ยเลย เอาเลยจานครบเลย เอาแต่บ่วงก็ไปถู ไปลืมเอาพักนะ กินนะกินทุกคน เอาบอพักไหม
เอา
นี่ลายเลยได้
เขาเอาเลยบอก
ยังสักหน่อยเอา ในกระติกบะ มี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 นะ
ฮะ
มีมีแบบมีกะทิเอาปะ
อาทิตย์สวัสดีกันแล้วกันเด้อน้องกับบรรยากาศทุกทางกันแล้วกันเนาะวันนี้ทางทีมงานเนาะทางอ่าวงดนตรีทางโซกมิวสิกเนาะมามอบเป็นเสียงเพลงกันละกันมาคำคูณเนาะที่ทางเฮือนทางบิกไหญ่เนาะทางอ่าสาว
มีกะทิ
ได้ซื้นสุขี กุหลาบแดงสวยเบ่งบานในอุทยานของชีวิตสมเป็นกุลสตรีที่งามวิไล
ตอนนี้แขกคนก็เริ่มมาแล้วเนาะ เบาหน่อยเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นหิวปะ เยตาหวานแบบไหนแม่หันมาตาหวานหวานได้เบาหน่อยนี่ ฮะ
ได้คอยดิ
<laughs>
กุหลาบกินหอม
กินน้ำของ
ของเมืองปากเซ ไว้ผู้ลงทุ่มเท
กินแล้วข้าวฮะ
จน
กินแล้วข้าว
หมดใจ
เมื่อท่านอยาก
เดี๋ยวเอานี่ก่อนนะ
น้องมอบใจภาษา
ตักมา กินก่อนจังหน่อยเสียนะ
หอมหักบอนไม้
เอา จังหน่อยเสียนะเมื่อยฮะ
จนถนอมควรใจ
กินเข้าไปก่อน
บ่ให้เปลี่ยนสี
จะไล่สดบ่เมื่อคืนเลย
อย่าฝนสุข
นั่งลิ้นซื่อ
ฝนหนาว เพื่อว่าสองดวงใจ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ซื่นสุขี
จะมากินเหล้ากินเบียร์จะไม่เมื่อยได้
กุหลาบแดง สวยเบ่งบาน
จะบอกกินก่อน
ในอุทยานของชีวิตสมเป็นกุลสตรีที่งามวิไล
สวยค่ะ
ขอวอนฟ้า
บรรยากาศนะทุกคนเพราะว่าแขกทีมงานยังมาบกครบแต่เมื่อนี้มาครบทีมอยู่ทุกคน ตอนนี้เขาก็มาก่อนเบาโย่ เบาโย่รูปหล่อจ้องเพื่อตั้งแต่ไปยังก็เบาภาษายังก็ภาษาอย่าง เออนั่นแหละ เออแบบคอยมาคอยมักเจ้านี่เด้ว่าจังได ไอเมอร์เซาโอ้แล้วบอกหักคอยเมื่อกี้ได้ไอเมอร์เซา <laughs> เบาโยบอกมากแล้ว หวานไปทางไหนนะ เบาหน่อย อ้าวเริ่มแล้วว่าเริ่มแล้ว ตอนนี้คนก็ยังเริ่มมาแล้วแขกคนก็เริ่มมาหลายเนาะทุก
ช่วงนี้น้องฟังเพลงไหนเป็นพิเศษบ่ ตัวหลากใจ
ขอมาได้
คนเนาะ
ค่ะ
ฮะ
ขอมาได้เนาะเท่าไหร่เวลาเอาเต้นก่อน
บ่าวโตกับแฟนเพิ่
เอาเปลี่ยนก่อนจัด
หมอลำได้เด้อ
นเนาะ
ให้เลยที่สันเนาะ เอาแบบสามสาก่อนบ่หรือว่าเอาแบบหมอลำเลย
แฟนบอกคืองามแท้ มือใดแต่งมือใดแต่ง
เสือน้องสาวยี
มือใดแต่ง
ล่ำไปว่าบ่นี้
โอ้ยเนาะเมื่อวานนี้ก็ไปล่ำมามาเมื่อวานนี้
อีกบ่โดนวะ
ล่ำอยู่ใส่
พูดได้อยู่แถวพูดได้
โอ
เสียงตะม่วงพูดได้
้
ตรงไหนมีปีกกอกปีกไก่ให้น้องไหม
ไกลๆ
แม่นได้ได้ได้สาวปิ้งมาให้ดอกสองขาสอง
อ่ะทั้ง เจเดือนพะเนอร์ฟังเพลงยังขอมาได้เด้อทางเจเนาะ
เนาะ ก็ประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้
เอาเพลงยังบอพิเศษ
ทีมงานเนี่ยลูกเคิร์ดใส่มองเพิ่นก็มาเนาะทุกคนเนาะ
เพลงยังก็ได้เอาแบบเต้นๆบอก
เอาสามสาก่อน
อืม
เพิ่นมาครบทีมเนาะ
ซะเนาะแล้วจังค่อยขึ้นไป
จ้ะ
แบบ เอาล่ำเลยเหรอ
ไปมาสุด
แบบแบบไรเดี๋ยว ล่ำเลยนี่
เอาบ่ได้แม่นทีมเดียวกันบ่หน่อย
จะได้น้องสาวจีล่ำเลยเหรอ
บ่แม่นทีมเดียวกันบ่บ่ได้เข้าไปบ่
เพื่อมาอยากเป็นหมอลำเลย
นึกว่าทีมเดียวกัน เนาะ
เนาะสามสาก่อนเอา
นะก็ประมาณนี้ก่อนนะทุกคนเนาะ
เอาเป็นอ่า คิดอะไรอยู่อะไรเป็นก่อนซะเนาะ
เพราะว่าทีมงานยังมาบ่ครบเด้ยังเพิ่งก็ยังบ่มาบ่ดีมก็ยังบ่มา
มาสามสามาลูกเต้นน้ำกันมาเลย
อาริต้าแล้วก็อีกหลายคนแหละทุกคนเนาะใส่ส้มบรรยากาศประมาณนี้ก่อนเด้อฝาก
เฮ้ย
ฝากส้ม อี พี ต่อไปเด้อทุกคน
เจ็บเจ็บเจ็บ